สวัสดีคุณผู้ชมวันนี้นะครับพบกับช่อง B&M Channel กันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับไม่ได้มารีวิวสินค้านะครับไม่ได้มารีวิวสินค้าแต่มาเจอปัญหานะครับใครที่ชอบวางทัพพี นะครับแบบนี้นะครับบางครั้งร่วงนะครับไปอยู่กับพื้นนะครับร่วงหล่นนะครับแต่วางไม่ดีวางรีบๆนะครับก็จะร่วงหล่นวันนี้จะมาทำที่เสียบใส่ทัพพีกันนะครับเสียบใส่ทัพพีกันนะครับคุณผู้ชมไปทำกันเลย มาดูอุปกรณ์ที่ใช้ทำกันมีเศษไม้นะครับ เศษไม้1อันนะครับไม้อะไรก็ได้นะครับที่เป็นแบบเบนนะครับเลือกให้เหมาะสมนะครับหรือจะเป็นไม้อัดนะครับตัดเป็นทรงกลมก็ได้นะครับอันนี้ผมไม่มีนะครับผมก็ใช้เป็นเศษไม้นะครับเศษไม้เนื้ออ่อนแบบนี้นะครับ1อันนะครับแล้วก็เป็นฝาปิดท่อนะครับสี่หุน1อันนะครับเศษท่อ PVC นะครับ1ชิ้นนะครับความยาว แล้วแต่ความต้องการของท่านผู้ชมได้เลยนะครับขึ้นอยู่กับความยาวของทัพพีด้วยนะครับ แล้วก็ที่ต้องมีนะครับสกรูนะครับสกรูเกลียวปล่อยสักตัวเดียวนะครับใช้ตัวเดียว นี่ใช้ตัวเดียวนะครับเป็นตัวสั้นนะครับให้ทำการ ยึดนะครับฝาปิดท่อ PVC ให้อยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับให้เข้าตรงกลางนะครับของแผ่นไม้นะครับกะเอาก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องวัดนะครับกะด้วยสายตาก็ได้นะครับ ใช้น็อต ใช้สกรูนะครับยิงเข้าไปนะครับยึดฝานะครับให้ติดกับแผ่นไม้ได้เลย ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับคุณผู้ชมก็จะได้ลักษณะแบบนี้หลังจากนั้นนะครับให้นำเศษท่อ PVC นะครับที่เราตัดมานะครับ ใส่เข้าไปได้เลยนะครับใส่เข้าไปได้เลย ไม่ต้องทากาวนะครับไม่ต้องทากาว แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับที่วางทัพพีนะครับเดี๋ยวไปทดสอบกัน อันนี้ใครจะนำไปทาสีก็ได้นะครับพ่นสีก็ได้นะครับเพื่อความสวยงามนะครับแต่อันนี้ผมจะไม่ทาสีนะครับจะไม่พ่นสีนะครับ นี่ครับเอามาวางแบบนี้นะครับแข็งแรงนะครับแข็งแรงมั่นคงนะครับคุณผู้ชมไม่ต้องวางบนฝาหม้ออีกต่อไปนะครับเสียบไปได้เลยนะครับแค่นี้นะครับยกไปตรงไหนก็ได้นะครับไปกินข้าวนอกบ้านนะครับยกไปด้วยนะครับไปกินหน้าบ้านก็ยกไปด้วยนะครับแบบนี้นะครับ ไม่ต้องแช่น้ำนะครับมีหลายคนหลายท่านนะครับชอบนำ หัวตักข้าวนะครับไปแช่น้ำนะครับแล้วก็นำมาตักข้าวใหม่นะครับมันจะทำให้ข้าวนะครับในหม้อนะครับบูดได้นะครับเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้ข้าวบูดนะครับคุณผู้ชม นะครับวางได้สบายๆแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับที่แถมมากับหม้อก็สามารถเสียบได้นะครับนี่ครับเสียบได้แบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชม ใครที่ เป็นแบบยาวนะครับหรือว่ายาวกว่านี้นะครับยาวกว่านี้นะครับก็ตัดท่อ PVC นะครับให้ยาวกว่านี้อีกนิดหน่อยนะครับ ส่วนของผมนะครับที่ตัดนะครับก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับประมาณ2นิ้วครึ่งนะครับประมาณ2นิ้วครึ่งนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมยกไปไหนก็ได้นะครับ ถ้ามีสีนะครับก็ทาสีสักหน่อยนะครับจะได้สวยงามนะครับตรงพื้นไม้นะครับคุณผู้ชมยังไงก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ